สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับครับเช้าของวันที่หนึ่งครับ อาสิพา FC ครับโทรสัมผัสสดๆด่วนๆกันครับแนวทางตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบนะครับ ปู่มีที่เด็ดนะครับ เพราะว่าปู่โทรมาว่าปู่ได้จุดธูป ช่วงทำวัดเย็นครับเมื่อวานนี้ตอนแรงๆนะครับ ปู่ว่าได้ตัวแดงจึงคืงกันเลยนะครับสิเป็นตัวใดนั่นนะครับ FC เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง กับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ แนวทางดีเด็ดดัง ๆ กัน เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยว นะครับ FC สิ ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ทันนะครับ โทรสัมผัสสดๆกันเลยครับ ว่าเลขธูปตัวแดงจึงคืนของปู่สุมเงียบสิได้ตัวใดฝากตอน FC ช่วงบ่ายๆสิมีเฮกันบ่โทรสัมผัสปู่พร้อมๆกันเลยครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรพอวิไลแล้วก็โยมชบา
ครับ ครับแบบด่วนๆกันเลยเนาะปู่มื้อนี้
ดวนฝ่าว
ครับ
ดีบฉันเขาสองสามค่ำแล้วก็ ขอลาคณะออกยางออกมาจากศาลาเลยยันบ่ทัน
ครับย่านบ่ทัน FC เนาะปู่
เออยัน FC
รอคอยกันอยู่ครับ
ที่บ่ ยัน FC เบิ่งบ่ทั่วถึงยันบ่ฮู้จักบ่ทั่วถึงมันเป็นหน้าจอจัน
ครับ เป็นโค้งสุดท้ายอีหลีเนาะปู่
เอา องสุดท้ายแล้วก็จะมีของฝากตอนท้ายอยู่ดอก
ครับปู่
ทวนตัวเลขตัวเก่าก่อน
ครับปู่
เลขวิ่งสองตัวมาตัวบนบวกล่างส่วนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยังเดินดีอยู่
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเน้นผิดแต่ว่างวดนี้สิสิเน้นผิดบ่บ่บ่ฮู้จักต่อรับประกันว่ามีมาแท้
ครับปู่
หกอ่าก็เป็นเลขหกกับเลขเจ็ดเด้อ
เลขวิ่งเนาะปู่
แม่นเป็นเลขวิ่งบนล่างเลขเด่นบนล่างกันละก็ได้
ครับ เด่น
อืม
บนล่างนะครับ อ่า FC มาเบิ่งน้ำกันเลย
อ่า
สดๆครับอย่างมาท่าน FC เด่นบนล่าง
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดเนาะปู่
อ่าแล้วก็เลขสามตัว
ครับ
สองหางก็มี
ครับ
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ดครับ
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ครับ
อ่าเฮาที่สังเกตว่าเลขหลักร้อยมันเป็นเลขสี่เด้อ
แมนครับปูหลักร้อยคือสี่
เออแสดงแนวทางหลัก แสดงแนวทางหลักร้อยนำจำเพาะเจาะจงหลักร้อยเม็ดเดียวสี่
ครับ ครับ
เออแล้วก็ สองตัวบนบนล่างไปกลับ
ครับปู
ก็มีเจ็ดสี่
ครับเจ็ดสี่ครับปู
หกสี่
หกสี่ครับปู
หกห้า
หกห้าครับปู
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับปู
กัน เจ็ดสอง
ตัวกันนี่เจ็ดสองเนาะปู
แมนตัวเก่าเหมือนเดิมบ่เคยเปลี่ยน
ครับ
ทุกงวดบ่เคยเปลี่ยนตัวเลขอาจจะมีเพิ่มเติมจังใดก็จังสิว่ามาที่ภายหลัง
ครับปู ครับ
บัดนี้ เลขสามตัวนี่ตอนนี้มันมีสองหางมันบ่
ครับปู
งวดนี้ขออนุญาตนำเลขถูกมาฝากนำเป็นหางหนึ่ง
อืมเลขธูปนี่ปูปูจุดตอนไหนครับปู
จุดหมู่บ้านตอนทำวัดเย็น
อืมครับเลขธูปอ่าฝากตอน เอฟ ซี นะครับเลขธูป
แยกแยกออกบ่แม่นเลขคำนวณเด้อคนละอย่างกัน
ครับครับแยกออกแล้วครับปูเขียนตั้งหากเลยเลขธูปครับ
เป็น เข้าใจ แบบว่าผู้มีแนว ผู้แบบเกิดความคิดว่าย่านมันมาตัวนี้หาเทียมันแม่น ดอกกับควานหาตัวที่มันสิถูกมาแล้วมาฝากกันละครับผลบ่ทันประกาศดอกอีหยังก็ได้
ครับ
ก็ได้
แม่นครับ
เลขธูปมันเลขธูปมันก็เป็น สามสองเก้า
สามสองเก้าที่ปู
อ่า
อืม
ไปถือกับเลขผู้ใดบ่ดีใจนำกันไปถือกับเลขไผอ่ะเพราะว่าเขาก็จุดหมู่บ้านตอนทำวัดเย็นแล้ว
ครับ สามสองเก้าเด้อครับ เอฟ ซี เลขปูจุดธูปนะครับตอนทำวัดเย็นนะครับ
เออ
ปูจุด ก็ถือว่าจุดแบบใหม่ๆสดๆเลยนะปู
เออ
ครับ สามสองเก้าเขียนให้ตัวแดงจึงครึ่งเลยนะครับ
นะ
เอฟ ซีแคปหน้าจอไปนำครับ
อ่าเขียนเลขถูก
อ่าแคปหน้าจอไว้นำ
แล้วบัดนี้ บัดนี้ที่หันมาเน้นคือเก่าเด้อเน้นเน้นนี่บัดนี้
ครับปู
เลขเลขวิ่งสองตัวมาตัวบนล่างนี่ล่ะเน้นไปที่เจ็ด
เน้นเด่นไปที่เจ็ดเนาะปูเนาะเลขวิ่งหกกับเจ็ดเด่นไปที่เจ็ด
แมน เลขสามตัวก็เน้นไปที่หางเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ครับเด่นไปที่สี่เจ็ดศูนย์ครับ เอฟ ซี
สองตัวบนล่างหกห้ากับเจ็ดศูนย์
หกห้ากับเจ็ดศูนย์เนาะปู
แมนเพชรท่านเดียวตลอดบ่เคยขยับบ่เคยเลื่อนตำแหน่งเน้นแล้วเน้นเลย
ครับ ครับเอา เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ สุดสามตัวก็มีแค่สองชุดแล้วก็สามกับเลขธูปนั่นก็คือสามสองเก้าเป็นเลขธูป
เออ
ครับ
คือคิดว่าคือสิบ่หลายเกินไปดอกเอามาฝากคันบ่ฝากเลขออกมาหลังมามันเกิดมันแม่นเบิดทุกอันกูแนวนี่โอ้ย เสียความรู้สึกทั้งผู้คิดผู้ที่
แม่นครับ
ผู้ที่คิดสิบอกแล้วก็ผู้ผู้ผู้ที่ถูกบอกมารู้ในภายหลังแม่นบ่
ครับ
อืมนี่ไง ส่วนเลข
กา กาว่าสิโทรหาปูตั้งว่างก็มันเกิดติดปัญหาหลายอย่างเนาะปูว่างก็เทิงว่าทางปูปุ่นก็สิว่าฝนตก กั
ฝนฟ้ามันเข้าคาดคะเนบ่ได้
ครับ มันกัน ครับ อ่า
แล้ว
สคริปต์เบิ่งให้ดีเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ FC เฮาครับ เด่นหกกับเจ็ดนะครับ ปูเด่นไปที่เจ็ดเม็ดเดียวนะครับสำหรับเลขวิ่งเลขเด่น หลักร้อยคือสี่เนาะปู
แม่น
ครับสุดสามตัวก็มีสามสูตรรวมกับเลขถูกนะครับ สี่หกเจ็ด
อืม
สี่เจ็ดศูนย์นั่นปูเน้นเลยนะครับแล้วก็เลขถูกสามสองเก้าโอ้งามอยู่ที่ปูเลขถูกครับ
จังว่าเอามาฝากคันบ่ฝากตอนนี้สิมาฝากตอนออกแล้ว โอ้ยแม่นข่อยข่อยก็เครียดเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
ถือบ่ถือบ่รู้ละเว้าก่อนแล้วมันดีสุด
ครับ
เกิดไปถือผู้ใดผู้หนึ่งเพิ่นซื้อไว้อยู่แล้วสามตัวตัดคู่กันนี่นี่ สิมีความมั่นใจอย่างนี้จีพลังบวกมันสิได้เกิดเกิดขึ้นไปนะ
ครับปู
เออหรือว่าผู้ใดซื้อเจ็ดศูนย์ไว้แล้วก็ดีใจนำ
อืม มัน
<laughs> ซื้อก่อน
มันปีหกหกนี่มันเป็นปีทองของศูนย์อีหลีบ่ฮึปู่
จังบ่ว่าอยู่นี่ล่ะ
คันว่าบ่แม่นก็บ่แม่นเด้เนาะตั้งแต่ต้นปีมาศูนย์มาผมว่ามัน บ่อยู่บนก็อยู่ล่าง
สังเกตบ่สังเกตว่าคันศูนย์สิมาอีหลีนี่มันมัน มันสิมีอยู่ตัวหนึงข่อยคือบ่จับไปใส่กันเพราะว่ามันเป็นเลขคู่กับคู่ก็เลยบ่เอาใส่
ครับปู่
ไอ้ตัวที่ว่าศูนย์หกนี่ล่ะ <laughs> ข่อยบ่เอา
โอ้เพราะว่าเพราะว่าสาเหตุที่ปู่บ่จับว่ามันเป็นคู่กับคู่
เออ
อืม
นะ บัดนี้อย่าลืมนะว่าเลขสองตัวมาตัวนี่เลขวิ่งสองตัวมาตัวนี่หาลางเที่ยข่อยเน้นผิดตัวเด้
ครับ
เลขหกก็บ่ใช่ว่ามันสิบ่มาได้เด้นี่ข่อยยังเชื่อเชื่อสุดของข่อยมาอยู่ตลอดเด้
เจ็ด อืมแม่นครับสำหรับเลขวิ่งเลขเด่นของปูนี่เลขได้สายยาเลขวิ่งขึ้นล้านนี่ สองตัวมาให้เห็นแน่นอนนี่
แม่น
สองตัวมาตัวนี่กะกะแน่นอนอีหลีปู
อ่า
สมสายสายาเลขวิ่งขึ้นล้านอยู่
ก็ยอมรับอยู่เด้ว่างวดผ่านมานี่จับคู่บ่เข้า
ครับ
บัดเลขวิ่งสองตัวบัดไปเน้นหกเน้นผิดเลขออกมามันตักแปดมันบ่แปดมาหลักร้อยมันบ่
ครับปู
อันนี้เราหกกับเจ็ดงวดนี้แล้วกลายเกิดเป็นปมด้อยของข่อยอย่างหนึงขึ้นมาอยู่เด้
<laughs>
เออ
เออครับปู
โอ้มันเป็นเรื่องจริง
ครับ
เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะ
ครับแม่นครับ
เกิดหกมาเฮ็ดจังไดเนี่ย FC
ครับ เป็นเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
นั่นล่ะ
กก็เว้าง่ายกะคือเฮาเด่นตามแนวทางเนาะปูแต่ว่าสองหนึ่งไอ้หกนี่ก็เป็นตัวรองเพราะว่าเด่นสองตัวหกกับเจ็ด
แม่น
ครับ FC มักชอบตัวใดก็สามารถพิจารณาได้เป็นแนวทางเนาะปู
แม่น
ครับ
สรุปแล้วสรุปแล้วรัฐบาลย่านคือเก่าเลขผู้สุมเงียบย่านคือเก่าเลขสองตัว
ครับอืม
ว่างหันก็ว่างหันก็ย่านเลขหกเด้เตะตัดขาหกตกถนนไปเด้
ครับปู
มันได้ตรงกันหลายเสี้ยนหลายสำนักเนาะ
ครับ
วันนี้ไปมาหกกับเจ็ดอีกหกกับเจ็ดก็เอาอีกเด้ตอนนั้นเมืองอีกเด้บาทเนี่ย
ครับปู
เนี่ย สีแดง
เอา ครับเสาร์วันหวยออกนะครับ โทรสัมผัสด่วนๆกับปูนะครับให้ FC ได้ยินแล้วกันเลย ครับตัวเลขแนวทางครับ บนล่างสุดสองตัวมีสี่สุดเด้อ FC เจ็ดสี่หกสี่คือปูเว้านะครับ หกนี่บ่แม่นว่า สิมาบ่ได้เด้อ FC พิจารณาเอา ปูเด่นหกหากับเจ็ดศูนย์นะครับ แนวทางบนล่างเด้อครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับบอลอ บนล่างนะครับ แล้วก็เลขธูปงามอยู่เนาะปู
อืมสามสองเก้าแหม
งามอยู่ครับปู มัน
มีสิทธิ์อยู่ดิ
งามอยู่ได้ปูตัด ตัดเลนนี่ก็ยังงามอยู่เดิ
อ่า
ตัดเป็นเก้าสามเก้าสองนี่
ถือว่า ถือว่า ถือว่าปู่ก็ บ่ได้ปิดบังหยังแล้ว
ครับปู
รู้สึกดีที่ได้บอกก่อนล่วงหน้าถูกบ่ถูกอีกเรื่องนึง
ครับแม่นครับ
อยากให้ถูกหลายๆอะไรจังใด จังใดว่ามาจังใดอันนี้มา
ครับอยากให้ FC มีโชคมีลาภเนาะปูช่วงบ่ายๆให้ได้เฮนำกัน
แม่น แม่นแม่น
ครับ ฟังเสียงปูคือบ่สบาย
เป็นหวัดเรื้อรังอากาศ
อืมสบายคือกันปูสบายก็บ่สบาย อ่า FC ปฏิว่าบ่ได้ยินเสียงสบานะครับสบากะอยู่ข้างๆนี่แหละนะครับ ไอคุงๆอยู่นี่ <laughs>
แต่ว่าสาวน้อยร้อยล้านช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนเป็นภูมิแพ้ไปให้ว่าซั่น
แม่นครับเพิ่นอัน เพิ่นเป็นอันคันสิเว้าภาษาอันนี้แน่ว่าเพิ่นเป็นโรคลูกลูกอันโรคผู้ดีบ่ฮึ
เออเพิ่นสิถูกเลขเพิ่นสิถูกเลขมันเป็นซั่นล่ะ
<laughs> เออเพิ่นสิถูกเลขเพิ่นสิหมานช่วงบ่ายคือว่านั่นล่ะ
เออ
เพิ่นถูกเลขเพิ่นก็ได้เฮเพิ่นก็ซื่นดอกปู่
โอ้ย คันเฮปุ๊บก็ ลำคอก็โล่งทันทีแล้วล่ะเนาะฮ้องแรงเด้
ครับ
เทิงเต้นเทิงฮ้องไปแล้ว
ครับ
อ่าบาดนี้ก็สิขอประมวลยุติไว้ญาติ
อ่ะ
FC ฟังบ่ทันเปิดบ่ทันมันจอทันเนาะ
ครับปู่
อ่าขอให้ทุกคนโชคดีขอให้แอดมินหายเจ็บหายไข้แล้วก็ ได้รับเงินแสนเงินล้านมื้อแลงนำ
ครับปู่
<laughs> อ่าขอเจริญพร
สาธุครับ เอาครับการนั้นสัมผัสสดๆกันจากปู่สุมเงียบเมืองหนองบัวลำพูเฮานะครับ สัมผัสสดๆเช้าวันหวยออกครับ เด่นหกกับเจ็ดเด้อครับเลขเด่นเลขวิ่งปู หกกับเจ็ดเด่นไปที่เจ็ดหลักร้อยคือสี่นะครับสุดสามตัวครับมีสี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ปูเด่นไปที่สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับแล้วก็เลขทูป สาม สอง เก้าครับสีแดงๆเขียนให้เลยแล้วก็แนวทางครับมีสี่สุด เจ็ด สี่ หกสี่ หกห้า เจ็ดศูนย์ เป็นบนล่าง สำหรับตัวกันนั่นคือเจ็ดสองนะครับตัวกันคือเจ็ดสอง ปูเด่นไปครับหกห้ากับเจ็ดศูนย์เด้อครับ ย้ำว่าเป็นบนล่างแนวทางนะครับเป็นบนล่างนะครับ เอาสุดท้ายนี้ให้ FC ท่านช่องครับโศกๆมันๆ อ่าช่วงบ่ายๆได้มีเฮกันกับแนวทางตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบนะครับเมืองหนองบัวลำพู ให้ FC โศกๆมันๆสู้ขู่สุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ